ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งนะคะ หลังจากที่พักเนาะหลังจากที่ทานข้าวอิ่มนะคะ ก็ พักเที่ยงกันไปนะคะ ก็ พักสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ ลุยงานกันต่อในช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้พี่เอกก็
เชื่อมเนาะเพราะว่าหลังฝนตก
ขึ้นไปเชื่อมนะคะ
เหล็กแห้งนะครับ ฝนตก
ฝนตกมาแค่ช่วง
แกะแล้วว่าเหล็กแห้งก็ เชื่อมได้
ตอนกินข้าวนะคะ แล้วก็หายไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็แดดจ้าเหมือนเดิมนะ แดดร้อนเหมือนเดิมเลย อ๋อ เชื่อมเหล็กที่จะเป็นเหล็กที่ไว้ยึดกับไม้ระแนงใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อ นี่นะคะ นี่จะอันเล็กๆเนาะ
ไปนี่รู้เลย ดูปุ๊บรู้ปั๊บ
ผมไป
ใช่
เลยฮะ
จับกันไปให้พี่ก่อนนะ
<laughs> พี่เอกว่าดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไป
อ่ะฮะ
นะครับดินก็อาจจะ เปื่อยๆหน่อย
ระวังไฟดูดนะ
เหล็กแห้งแล้วนะพี่เอกข้างบน อือฮึ
นึกว่าวันนี้ไม่มีงานเชื่อมก็เลยไม่ได้เอาเวทมา
เหรอ
อืม
ใช่ ลุยงานกันต่อช่วงบ่ายนะครับผม
อ่ะเดี๋ยว เอาเรื่อยๆก่อน ขึ้นก่อนยังไม่ได้ถ่าย
ตรงไหนต่อพี่
ฮะ
ตรงไหนต่อ
นี่ไง
ตามจุดเลยใช่ไหม
ที่มา
อืม พี่เอกได้ mark จุดไว้แล้วนะคะ ว่าจะเชื่อมเหล็กใส่ตรงไหนตรงไหนบ้างนะคะ mark เป็นจุดเป็นจุดเลย
ผมไปหาเว้นมาก่อน จะได้ช่วยเชื่อมพี่
เรียบร้อยเนาะ มัน
ยึดไม้ระแนงลงมาเนาะ น่าจะหลายอันอยู่1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อัน
ไม่ใช่12หรอ
ขอไอ้นี้เป็นระดับน้ำหน่อยกี่อัน11 อัน
ประมาณ11ครับ
ประมาณ11
รายละเอียดนะครับ
ต่ำไปปะ น้องๆว่าต่ำไปไหม
ก็ไม่ต่ำนะ
บิดหัวเยอะอยู่นะ
ไม่หรอกนะ มีคนสูงกว่าเราหัวโป๊กหรือเปล่าวะเทพื้น
ไม่
ไม่แล้วนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว อนุญาตนะ เห็นไหม จับกระดาษนะ ยังชื้นๆอยู่เลย เป็นไรพี่ฮะ มันจะปิ๊ด
ตอนนี้เปลี่ยนมือเชื่อมนะคะ
มันจะบูดๆนิดนึงมันจะปิ๊ดนิดนึง
แอดกัปตันก็จะไปเปลี่ยนพี่เอกเชื่อมเนาะช่วยกันเนาะ
กัปตันพ่นไฟเลยนะพรุ่งนี้ มันต่ำมัน
ตามบอก
ไม่เป็นไรเชื่อไปก่อนเดี๋ยวตัดเดี๋ยววัดดูก่อน พอดูใส่แล้วมันเหมือนต่ำ จะได้ตัดออก เครื่อง2 ตัวตัด2 ตัว
ลวดมันชื้น
อืม 1 2 นะ15เอาห่าง3 เซนพอ เดี๋ยว5 15 15บวก3เป็น18เนาะ18บวก3เป็น15บวก6บวก16เป็นเท่าไหร่15 31
5บวก6บวก6ก็จะเป็น21
21บวกอีก16
30 37หรือเปล่า
เหรอ เห็นไหม
ไม่แน่ใจ
จะตัดออก ตัดออกจากนั้น เนาะมันสูงไปเนาะเดี๋ยวแก้ก่อน
สูงขึ้นมา
มันจะสูงมันจะต่ำลงเกิน
แก้ไขก่อนเนาะ โอเคสิ
ตอนแรกเราเอากาวว่าระแนงห่างกัน5 เซน เดี๋ยวมันจะต่ำลงมาหน่อยเลย เผื่อเราเทพื้นขึ้นอีกมันจะสูง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อยากลงมาด้วยเหรอ
งั้นก็เดี๋ยวคำนวณใหม่ถ้างั้นก็
โอเคครับ FC เดี๋ยวก็ทำการแก้ไขก่อน เพราะว่า ลองเชื่อมดูแล้วเมื่อกี้มัน นี่ฮะ มันห้อยลงมาเหมือนจะต่ำเนาะ
นี่นะ
กลัวว่าเวลาเดินเข้าเดินออกมันจะ
เป็นขั้นตอนการเชื่อมอันนี้นะ
ชนนะบางคนเผื่อเขาสูง
รอยฝาไม้ฝาหน้าเนาะ
ก็เลยเดี๋ยวตัด
เชื่อมจบสุดนะผมโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นะฮะตัดออกนิดหน่อย
ครับผม โอเคครับ
เป็นเหล็กตัวที่จะใส่ในส่วนของไม้ระแนงเนาะด้านหน้าตัวโชว์นะฮะ
3
อัปเดตการลุยงานช่วงบ่ายครับผม ทำกลางแสงแดดนี่กำลังออกเลย
4 3 เดี๋ยวแก้ไขใหม่ก่อนท่านทุกท่าน งานเรา
ก็ค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขไปเนาะ
ทำไปด้วยดูไปด้วยแก้ไขไปด้วยนะฮะสรุปเราต้องตัดเหล็กออกเนาะ
นะครับ สรุปก็คืองานนี้ต้องตัดเหล็กนะฮะตัวที่ต่อ
ที่เราทำ ไว้เมื่อเช้า
ให้สั้นกว่าเดิมนะครับ
นี้ฝากไว้ตรงนี้
คลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ